ไตราสารณคม พุทธางสรนังคายฉามีธรรมังสารนังคายฉามีสังฆ้างสารนังคายฉามีทุติยามปิโพยทางสรนังคายฉามีทุติยามปิทางมังสรนังคายฉามีทุติยามปิสังฆัางสรนังคายฉามีตติยามปิ โพธังสรนังคายชามีตติยามปิธรรมสรนังคายชามีตติยามปิสังขังสรนังคาชามีไตรสรณคมพโพธังสรนังคายชามีธรรม สรนังคายฉมีสังฆัางสรนังคาจฉามีทุติยามปิโพยทางสรนังคายฉะมีทุติยามปิธรรมมังสรนังคาชฉะมีทุติยามปิสังฆังสรนังคายฉะมีตติยามปิโพยทางสรนังคาชฉะมีตติยามปิธรรมมัง ังอาชามิตติยามปิสังขังสารนังกาชามิไตราสารณคม พุธางสรนังคายฉามีธรรมมสารนังคาจฉามีสาม้างสรนังคายฉามีทุติยามปิพยทางสรนังคายฉามิทุติยามปิสามขังสรนังคาชฉามมีตาติยามปิ โทธังสรนางคาชามิตติยามปิธรรมังสรนางคาชามิตติยามปิสังฆังสรนางคาชามี